สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับสำหรับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ ก็จะเอาแนวทางนะครับของ นอยสตาร์นะครับนอยสตาร์มาพี่ให้น้องให้ได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะไปเป็นแนวทางนะครับ ก็สามารถติดตามได้นะครับสำหรับนอยสตาร์นะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนำแน่นะครับเพื่อบ่พลาดแนวทางนะครับทางแอดก็มีหลายแนวทางพี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับ มักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถเลื่อนเบิ่งได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับ ก่อนจะไปติดตามของที่ ยี่สิบสี่ มาเบิ่งของที่ ยี่สิบสาม ก่อนนะครับที่ ยี่สิบสาม นี่ ให้เด่น ให้เด่นหนึ่งกับเก้านะครับออก แปดศูนย์สอง สามสองนะครับแปดศูนย์สองนี่ศูนย์สองบ่มีครับมีแต่หนึ่งสองเก้าสองนะครับออกศูนย์สอง แต่ในวินมีครับในศูนย์สองไปไปวินสองตัวก็ถือว่าเขานะครับ ล่าง ล่างสามสอง สามสองนี่ก็ ไปไปวินสามตัวก็ สองตัวก็ถือว่าเขานะกันนี่เขาวินนะครับเขาวินเขาบนเขาล่างเลยสำหรับลอยตานะครับของวันที่ ยี่สิบสามนะครับนี่ ก็ถือว่า ปังวินนะครับนี่เจาะหลูดพวกเขานะครับนี่พลาดนะครับใส่หลูดใส่วิ่งเขาพลาดนะครับนี่เขาแต่วินนะครับนี่ เอามาตามต่อของที่ยี่สิบสี่นะครับสำหรับน้อยตานะครับในที่ยี่สิบสี่นี่ น้อยตาที่ยี่สิบสี่นี่ให้เด่น ให้เด่นสี่กับหนึ่งนะครับในสี่กับหนึ่ง คู่เอกก็จะเป็นสี่หนึ่ง จับคู่ สี่เจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม วิน สี่หนึ่ง เจ็ดศูนย์สอง สามนี่นะครับสำหรับนอยสตาร์ของวันที่ ยี่สิบสี่นะครับในเอาใหม่พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ตามนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากจะเป็นแนวทางก็สามารถเบิ่งได้นะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามแล้วขอให้ท่านเฮงๆปังร่ำรวยร่ำรวยสุขุสุขคนนะครับท้ายนี้ขอสวัสดีครับ